เราจะทราบนะครับว่าเราควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับโดย สังเกตอาการหรือใช้ความรู้สึกก็ได้นะ ปกติแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบอยู่นะครับเอ๊ะทำไมยังเครื่องมันอืด กรองอากาศก็เปลี่ยนแล้วอะไรก็เปลี่ยนแล้วระบบทุกอย่างเช็คปกตินะครับแต่ลืมถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์คือระบบส่งกำลังไง ส่งกำลังจากเครื่องยนต์นะครับเพื่อไปยัง ล้อนะครับตัวเนี้ยถ้าหากว่าไม่มีการบำรุงรักษานะครับน้ำมันเกียร์เสื่อมคุณภาพค่าความหนืดของน้ำมันมันจะ ต่างกันตอนแรกจะใสนะครับไปมาอาจจะหนืดหนืดเหนียวข้นนะครับตัวนี้ก็ต้องบำรุงรักษาเพื่อให้ชุดเกียร์ระบบเกียร์ทำงานได้ราบรื่นแล้วก็ อายุการใช้งานยาวนานพูดง่ายๆคือถ้ารถมันอืดเราถ่ายน้ำมัน เครื่องอะไรแล้วบำรุงรักษาเรียบร้อยแล้วแต่น้ำมันเกียร์ไม่ได้ถ่ายรถก็อืดเหมือนกันหรือถ้าเติมน้ำมันเกียร์เยอะเกิน นะครับ เติมเยอะเกินก็อันตรายนะครับทำให้รถอืดและอาจจะเกียร์เสียหายได้นะครับต้องเติมให้พอดีน้ำมันเกียร์ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง sensitive หรือค่อนข้างต้องดูแลใจใส่ดีหน่อยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนถ่ายตามรอบผมแนะนำก็คือประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ สี่หมื่น กิโลเมตรหรือประมาณหนึ่งปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับรถทั่วๆไปก็เปลี่ยนถ่ายได้เลยครับแกะท่ออากาศตัวนี้ออกนะครับเพราะจะมีช่องเติมน้ำมันเกียร์อยู่ข้างล่าง จะเป็น ท่อ ยาวๆยื่นออกมา น้ำมันเกียร์ที่ผมใช้ก็ของนิสสันแหละ นิสสัน ของ เอ็น เอส สาม นะครับเป็นเกียร์ CVT อันนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะ เพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยระบบเกียร์มันค่อนข้างบอบบางเพราะฉะนั้นต้องใช้ของแท้หรือของศูนย์นะครับหรือคุณภาพดีกว่า ตัวนี้เป็นแกลลอนสี่ลิตรนะครับ ผมจะใช้กระปุก สี่ลิตร นะครับ ครั้งแรกสี่ลิตร อาจจะเกือบสี่ลิตรแหละเพื่อ flushing หลังจากถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าออกไปแล้วก็ใช้น้ำมันเกียร์ตัวนี้เติมเข้าไป ก็รวมเป็นแปดลิตรเกือบแปดลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกัน น็อตถ่ายน้ำมันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับยังร้อนอยู่เลยเครื่อง นี่นี่น้ำมันเกียร์เก่านะครับ ยังใช้ได้ไม่ถึง ปกติน้ำมันเกียร์นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือรถทั่วๆไปนะทั่วๆไปเปลี่ยนประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับน้ำมันเกียร์ CVT แต่ถ้าหากใช้งานหนักเช่นขับลุยน้ำ ไม่ไม่ต้องถึงถ้อยเสียนะประมาณลุยประมาณเกือบครึ่งล้อเนี่ย มันก็ใช้กำลังใช้อะไรเยอะหรือว่ารถลากจูงแต่ปกติรถนี้ก็ไม่ได้ลากจูงหรือบรรทุกหนักขึ้นเขาหรือใช้เกียร์ ต้องใช้กำลังรอบสูงเนี่ย มันจะระยะการเปลี่ยนถ่ายต้อง สั้นลงอาจจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรอาจจะได้เปลี่ยน
แล้วแล้วเขาไม่ได้ถ่ายตามพร้อมกับน้ำมันเครื่องหรอ
น้ำมันเครื่องของ Nissan Almera ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับซึ่งเป็นระบบอากาศจะมีความร้อนสะสมสูงน้ำมันเครื่องที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอายุการใช้งานจะสั้นลงปกติน้ำมันเกรด หนึ่งหมื่น โลเนี่ย พอไปใช้กับเครื่องมือเทอร์โบตัวนี้จะเหลือประมาณ เจ็ดพัน กิโลนะครับซึ่งระยะการเปลี่ยนถ่ายจะสั้นกว่าน้ำมันเกียร์ CVT ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นน้ำมันเป็นรถยนต์ เอ็น เอ หรือรถยนต์ที่ไม่ใช่เทอร์โบนะครับทั่วไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่น โลหรือหกเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ในสภาพแวดล้อมทั่วไปนะก็อาจจะเป็นรอบที่สี่ของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เครื่องของรถยนต์ทั่วๆไปนะที่ไม่ใช่เทอร์โบก็จะถ่ายน้ำมันเกียร์ไปด้วยนะครับ
แล้วมันเช็คได้ไหมพี่แบบมันมีมาตรวัดมีอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนน้ำมันเครื่องเนี่ยแล้วก็ดึงออกมาดู
น้ำมันเกียร์น่ะของรถยนต์ Nissan Almera ไม่มีไม่มีตัวก้านวัดนะครับคือน้ำมันเกียร์ต้องถ่ายตามรอบมันเป็นระบบปิดที่อยู่ด้านในนะครับเราต้องถ่ายน้ำมันออกมาเพื่อใส่น้ำมันตัวใหม่เข้าไปเพื่อให้เจือจางให้มัน สะอาดมากที่สุดนะครับแต่มันยังไม่ดีหรอกขณะเปิดอ่างอะไรแล้วมันก็ยังค้างอยู่ในระบบนะครับเพื่อทำให้น้ำมันมันยัง คงคุณสมบัติในการป้องกันการสึกหรอแล้วก็ แรงเค้นของของเกียร์อะไรเงี้ยให้มันยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ครับถอดท่อล้นนะครับก็จะเป็นลักษณะเหล็กที่มัน อยู่ตรง รูของน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราเปิดมาครั้งแรกเราถอดท่อล้นมาปุ๊บน้ำมันที่มันค้างอยู่ ที่มันต่ำกว่าระดับท่อล้นมันจะออกมานะครับ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปคืนนะครับเพื่อ เอาน้ำมันเกียร์เราจะ flushing ไปก่อนประมาณสี่ลิตรนะครับ เราจะถ่ายออกมาตรงนี้ก่อนแต่ยังไม่ถอดกรองนะครับ กรองจะถอดทีหลัง อันนี้มันจะค้างอยู่ประมาณ ประมาณหลายร้อย หลายร้อยซีซีหรือหลายร้อยมิลลิลิตรอยู่นะ แล้วก็ปล่อยมันนะครับปล่อยไปเรื่อยๆ จนมันหยุดนะครับ ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับไขท่อล้นออกไปตัวนี้ ท่อล้นเนี่ยก็จะอู้ร้อน ร้อนอยู่นะ มันเกียร์ใหม่ๆก็ยัดเข้าไปแล้วก็หมุนออกมานะครับ ตัวเนี้ยถ้าหากเราไม่ถอดนะน้ำมันที่มันค้างอยู่ในอ่างนะมันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ พอเราถอดมันก็จะออกมาหมดนะครับ ออกมาเกือบหมดนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ด้วยแล้วก็ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่กลับเข้าไปคืน แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ตัวใหม่ที่เราจะ flushing ผมจะเติมไปก่อนประมาณสองลิตรนะครับสองกระปุก แล้วเราก็เดินเครื่องเพื่อให้น้ำมันเข้าไปในระบบ เพื่อให้ไปถ้าล้างน้ำมันเกียร์เก่าๆออกไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดของท่อที่เติมนะครับตัวรุ่นนี้มันจะไม่มีปกติมันจะมีตัวนี้จะเป็นก้านวัดเนาะแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับ Nissan Almera Turbo ตัวใหม่ตัวเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาไม่มีนะครับไม่มีก้านตัวนี้ เราก็เสียบเข้าไป นะครับเพื่อปิด ตัวนี้ปิดก้านเป็นท่อเติมน้ำมันเกียร์นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเติมน้ำมันเกียร์ที่จะ flushing นะครับ ผมผมผมจะเติมไปก่อนสองนะครับแล้วก็ดูว่ามันล้นไหมถ้ามันไม่ล้นนะครับหลังจากใส่ท่อล้นแล้วถ้ามันไม่ล้นท่อล้นเราจะเติมอีกหนึ่งนะครับแล้วก็เดินเครื่องให้มันเข้าระบบ แล้วอีกขวดหนึ่งค่อยเติมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อล้างน้ำมันเกียร์เก่าในระหว่างสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ จะเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปอีกนะครับแล้วก็ดูว่ามันล้นไหมถ้าล้นก็หยุดเติมตัวนี้เรายังไม่เปลี่ยนกรองนะในกรองก็จะค้างอีกเยอะแต่ว่าเราจะ flushing ด้วยน้ำมันเกียร์ตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกรองทีเดียวตอนที่จะเติมจริง ในระหว่างที่ สตาร์ทเครื่องเดินเครื่องนะครับผมก็จะเข้าเกียร์ไปด้วยเพื่อให้น้ำมันเกียร์เข้าไปหล่อลื่น ไปชะล้างน้ำมันเกียร์เก่าที่ค้างอยู่ใน ชุดเกียร์ของทุกเกียร์นะครับ ทั้ง เกียร์ว่างนะครับเกียร์ D เกียร์ L เกียร์ R นะครับเข้าทุกเกียร์ สลับกันไปสลับกันมานะครับ จะถอดตรงนี้ครับเป็น ตรงปั๊มตัวนี้ถอดออกมามันจะเห็นกรองอยู่ด้านใน ตัวนั้นจะเป็นโบว์นะครับสำหรับ ใส่กรองเกียร์อยู่ด้านใน เห็นไหมน้ำมันก็จะล้นออกมา เราจะซื้อที่นี่แหละมีน้ำมันทำความสะอาดไหม
อ๋อมันกองแล้ว
เห็นไหมนั่นแหละครับกรองเห็นไหมกรอง นั่นคือกรองละเอียดหรือกรองกระดาษนะครับเป็นกรองเกียร์ชั้นนอก ที่เราจะถอดออกมาเปลี่ยน มันจะค้างในระบบเยอะเลยน้ำมันเกียร์ที่อยู่ในกรองในชุดกรองตัวนี้ นี่น้ำมันเกียร์ตัวใหม่นะเนี่ย ของ นี่เลยของญี่ปุ่นเลย ดึงผิดหรือเปล่าเนี่ยกลัวจะขาด
รู้ไหมเปิดเหมือนอะไร
เหมือนไอ้
เปิดเหมือนเหล้าขาว
ใช่ไหม
อย่างแน่นเลยนะ
มูแน่นมากเลยอ่ะ เว้ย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  โอ้ฝาหนามากเลยน้ำเขียวไหม สีเขียวเหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวตอนเขาเทก็เห็น
อยากรู้ <laughs> อยากรู้อยากจุ่มเลย
เห็น
ของเก่า ของเก่า ยังไม่ถึงสี่หมื่นโล ดำแล้วมีของใหม่ นะ
ตัวนี้มันมันนี่หรอกแต่มันตัวลูกยางนั่นน่ะ
อือฮึ
สองอัน
อ่าบล็อกบล็อก บล็อกถอดกรองหรือโบลโบลกรองเกียร์นะครับตัวนอกเนี่ย เบอร์แปดประแจบล็อกเบอร์แปดนะครับ
ขันตึงมือไม่ต้องขันแน่นมาก
อ่าขันตึงๆมือนะ สำคัญเลยที่ป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเกียร์นะครับนี่คือซีลยางที่มากับชุดตัว ปั๊มตัวนี้ครับตัวนี้ระวังมันหล่นนะครับถ้าหล่นเอากลับเข้าไปคืนทำความสะอาดก่อนใส่นะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นแหวนนะครับแหวนตัวนี้ก็ต้องใส่ดีๆนะครับถ้าใส่ไม่ดีก็จะน้ำมันเกียร์ซึมรั่วออกมาได้อ่ะโอเคเราประกอบเข้าไปคืน แล้วหลังจากนั้นผมจะเติมน้ำมันเกียร์ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ก็เติมไปประมาณกลับประมาณสัก สามลิตรดูนะครับ แต่ถ้าเติมเกินก็จะล้นนั่นแหละ
เฮ้ยแล้วจะรู้ได้ไงมันล้น
ถ้าเติมเกินเต็มอ่างมันก็จะล้นไงมันจะมีท่อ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 ที่เราใส่เข้าไปท่อล้น
เฮ้ยไม่ใช่
มันก็จะไหลออกมา อันนี้นี่ตอนนี้เราเปิดตัว น็อตน็อตถ่ายอยู่แต่ว่าเราใส่ท่อล้นเข้าไปคืนเพื่อเป็นตัววัดระดับน้ำมันเกิน อ่ะมันล้นแล้วก็ปล่อยแล้วก่อน ปล่อยให้มันหยุดไหลสักพักนึง แล้วก็สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเพื่อดึงน้ำมันเข้าระบบเกียร์นะครับน้ำมันก็จะออกไปจากอ่างลงไปนะครับ เราคอยเติมส่วนที่มันพร่องไป เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่อง หลังจากที่ผมเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ใส่ท่อล้นเข้าไปคืนนะครับ แล้วผมก็สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อดึงน้ำมันเกียร์เข้าไปในระบบนะครับโดยการเข้าเกียร์ ทุกเกียร์นะครับ อย่างน้อยเกียร์ละประมาณสักสิบวินาทีแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะทำไปประมาณสักสิบ สิบนาทีนะครับ เกียร์ละสิบวินาทีนะ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับหรือทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้น้ำมันเกียร์นะครับเข้าไปในระบบ ในกระบวนการนี้นะครับเราต้องเช็คดูว่า ตรง ท่อล้นมีน้ำมันออกมาอีกไหมถ้าน้ำมันออกมาเราก็จะเพิ่งเติมนะครับเพราะว่ามันระดับพอดีแล้ว เป็นตัวท่อล้นนะครับที่เราสวมเข้าไปนั่นก็คือตัววัดระดับว่า น้ำมันเกียร์พอดีนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับก็มาแนะนำที่ร้าน Wash Pro นะครับอยู่ที่ปั๊มบางจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับอยู่ติดๆกับ Home Pro บุรีรัมย์นะครับมาใช้บริการที่นี่นะครับบริการดีราคาไม่แพงนะครับ มาจากช่อง BOWLING CHANNEL ก็ นะครับมาแสดงหน่อยว่าดูช่อง BOWLING CHANNEL นะครับได้ส่วนลดพิเศษจากทางร้านด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม BOWLING CHANNEL สวัสดีครับ